อันนี้มันลงแล้วครับใบมันเดี๋ยวผมมัดก่อนครับ
ใส่ใบมันพร้อมบ่ ตะไคร้เนาะครับผม
แม่นครับ
เยี่ยม
นี่ครับ กันข้าวครับ ใส่รสดีครับ
ลงไปครับผม
เยอะ
ชูรสครับผมขาดบ่ได้นี่ครับผม บอกเลยครับการต้มน้ำซุปนี่ต้องเป็นคนอร์ครับผม เด็ด
คาดว่าอย่างไรเบิ่งกันเลย
มันต้มยำอยู่มั้ง
ต้มยำอยู่ครับ
ต้มยำก้อนได้ได้
ใส่มาใส่ข้างนอก
สมเขาใส่เพิ่มบ่นี่เขาใส่คนอร์แล้วนี่
ก็มีมะขามเปียกหน่อยหนึงครับ
เนาะ สองก้อนครับผม
ปลา
อืมแซ่บแน่นอนครับสูตรนี้
พอครับ บ่ใส่หลายครับ
นี่สิ่งพอดีเลย ยามต้มแล้วมันสิมันบานออกเด้ประเทศนี้นี่
แม่นครับ
เนื้อมันสิแบบ หลุดออกจากกระดูกเลยครับผมยามกิน นี่ตอนนี้ยังสุดยอดนี่ไม่มีกระดูก ตัดเล็บความมาตรฐานครับผม นี่แม่นพร้อมอุ้ยนี่แหละ ซับไปทางนี่แหละน่าดูครับผม ยามสุกบานออกประเทศนี้รูดดูออกง่ายๆ อือ
เป็นน่องพอดีเลยครับ
เยี่ยม หมูย่างพร้อมย่างหมูครับผม สิ้นหม้องใดมันนี่อ๋อ ขาหลังอยู่บ่
ไม่แน่ใจครับ
เนาะ แต่มันเป็นคือแบบขาตุ้ยมันนี่หม้องใหญ่ๆนี่แหละแม่น
แม่นครับ
ครับ เดี๋ยวตอนหมักเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับผม เบิ่งตอนแรกก่อนที่มันบางสิล่ะแซ่บ อืม มือแม่วันนี่โกมาทางใด โอ้โหเกือบ เกือบตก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 กันไป มาแล้ว มาครับหมกหวกหูยน่ากินมากเลยหวกน้ำบานเขาพร้อม
ไปเอาบักไม้อยู่บ้านพ้นเดี๋ยวอันอัน
อันนี้หมกหน่อไม้
เทศบาลเขาอัน
นี่ครับใส่ไก่ลงไปแล้วอู้น้ำขนอต้มยำจะออกแดงๆนี่ครับผมสดแห้งแซ่บเลยนี่ เชฟป๋องกำลังแบบเอาละเอียดเลยครับผมเอาบางๆที่สุดเลย
ย่างมันยังสุกง่ายครับ
โอเคครับผม เนียน ครับแนะนำเลยครับผมต้มไก่ซุมื้อต้องใส่มะเขือเทศเข้ากันสุดๆครับผม แซ่บอีหลี รับรองครับผมขามเปียกก็มีแล้วมะเขือเทศเพิ่มอีกแซ่บมาก พริกไทยแต่ระวังสเต็ปเปิลนะน้องเขาออกหมดแล้วครับมันจะมีอยู่สองอันขึ้นไปครับบอกเลย เป็นเหล็กอันตราย นี่คือมืออาชีพได้ขัดตวงใส่ถอนใส่บวงนี่
เนี่ย
กาได้ง่ายครับผมผู้ใดสีติดๆเอาเลยนี่ ได้คือกันนะครับแต่ว่าพลาดบ่อย บ่เนียนดี ถ้ามีแนวตวงแล้วบ่พลาดครับผม กาถือ
รสดีครับตอนนี้
ผมคือผัดกะเพราเลยตัวนี้
แม่นครับ
สุดท้ายครับผม แต่น้องเขาบ่ใส่หลายเลยครับเพราะนิดๆน้อยๆไปเรื่อยสิหลายอันนี้ละ นั่น เอาทีนี้
พอดีครับ
คนไปเรื่อยมันเข้ากันดอก โอ้ตัวเฮ็ดสิ้นดีอีหลีเว้ยเฮ้ยเอามือขยำเอาเลยบ่ให้เข้าดี
หาถุงพลาสติกไว้
ถุงพลาสติก เดี๋ยวเนาะนี่นี่นี่ อยากลองครับผมเกลือใส่อีกหน่อยแน่ว่าเกลือพวกหมักเนื้อมันแซ่บไปเลย
แล้วก็
เข้มหรือเปล่าครับนี่
แม่นครับ
โอเคครับเกลือหน่อยครับ ซอสซอสเยอะแยะอยู่ถ้าเขาเนื้อ นะครับผม
ลืม
ต้มไก่นี่ ที่หนึ่งของอีสานอยู่แล้วครับผมแต่ก่อนว่ามันได้กินต้มไก่นี่คือสุดยอดเลยแหละ
เงินไปง้อไป
เฮ็ดอิหยัง
หืมหอม
มาปิดไปก็ได้
แซ่บมากครับผมผมไม่กินข้าวเลย จะแซ่บมากเลยก่อนใส่ซอส
ใส่ซอสปรุงรสครับ
จบปรุงรสฝาเขียวจักหน่อยก็ได้ครับผมไก่
หอมอย่างว่ามันใส่มันก็ได้ใส่ในถ้วย
อืมในการเออลองลองกันนะ มาครับสูตรนี้ครับผมอยากลองบึง เซียนต้มไก่อีหลีนี่อ๋อประมาณนี้ครับผม ฝาเขียวซ้ำนี่แล้วกัน มันสิกลมกล่อมขึ้นมาอีกแบบใด ไตครับไต
แซ่บมากครับ
อืม จากคุณมาอีกแบบมึง เจอมันถึงมีกลิ่นซอส อืม มันถึงนัวขึ้นมาเลยได้อย่างแสบแต่ว่ามันถึงมีกลิ่นขึ้นมานิดๆของคนแนะนำ แสบอีหลีมันคือต้มยำแบบคือน้ำแบบในเมืองจักหน่อยเลยเออคือน้ำลานไหมเนาะ
แซ่บมากครับ
เออ แต่ว่าต้มมาได้ดีดีครับผมพอดีเลย
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
มันยังแบบว่าบ่ได้ค่ายครับอู้นี่
เดี๋ยวดักตัวนั้น ไอ้เขาอยากได้เขาอยากได้นั่นว่าเลยพาเคิงว่ะ
วูแซ่บ
ยังยัง
อืม
เขาตามจำเจ้าว่า
น้องเดี๋ยวว่า
จัดเลย
ว่ามันฮอตโง่นว่ามันเย็นเหรอ
นี่แหละเนื้อเนื้อ
เหนือเลยครับอันนี้แก้วยังวะนี่
ทีละเจียวผงชูรสน้ำปลาพริกป่นแค่นั้นล่ะ แต่มันเข้มไหลก็เอาน้ำต้มลง
ก็เลยจำอุ้ยอะไรเป็นสูตรเข้มเลย
โอ้น้ำตรงลงมาได้แล้วนี่ตอนนี้
วะ
ลวงบ่แห้ง
ลวงแล้ววะ เป็นไหน เขาตามรถมีเจียว
เจ้าสุ่ม
เอาน้องจวด
มะขาม
แต่ตอนนี้เขากำลังย่างหมูไว้อยู่
ลอง
จะคำก่อนนะไอ้สร้างก่อน สร้างมารสชาติธรรมดาไว้บ่มักใส่ซอสตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อ นี่ครับที่เป็นขอพอดีเลยสับไก่ได้งามเลยนี่
ไอ้ถ่ายมาหาผมหน่อยเนี่ยผมลืมบัตรดีกล่อง
เพลงเลย แซ่บมากอยู่แล้ว
ว่าจะปิดกี่บอกอะไรวะ
นานสุดท้ายยังแบบดีก็เลยดอก
บัตรดีครับผม ลืมบัตรดีเนาะ ลืมกล่องกันแล้ว
น้องนี่มากินก่อน มากินบัดดีให้ก็ได้
นั่นน่ะ
นี่ดิทักความถึงแม้ไงกูมูแม้ง้างไง
ว่าผมเก่งใจผมบอกกล้าหรอก
เป็นไงผมอยู่บ้านโค้งหนูเนาะ
ผมมันตักมาจากคนละหมวกไอ้ยัง
ใช่ไหมก่อน ยืมครับ ลืมจับ
ครับผม
โอเคครับผมนี่ครับสุดท้ายหั่นใบมะกรูดลงพร้อมนะครับนี่ หมูย่างครับที่นี่ ไฟพอดีพร้อม
ขาล้างอย่างครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับ มันต้องจิ้มคำเดียวนะครับผมโอ้แต่มันฉ่ำเลยน้องเขาได้หั่นได้พอดีพร้อมครับผม
งานหากันสิบ่บ่กลัวบ่ยังไป
ฝีมือ
นี่
ต้องให้รายงานที่ว่าไปไสเนี่ย เออแมน
อืมเป๊ะเลยหอมพริกไทยหน่อยกระเทียมแบบดีดี
ไปใส่มาใส่
ลองแบบน้ำจิ้มย่างได้กรอบนอกนุ่มในพอดีความเด้นี่
แล้วตาโดยตำแหน่ง
อืม
คุณต้องไปรายงานเพิ่น คุณเนี่ยต้องไปรายงานคุณ
นี่ครับผม ฉ่ำๆ
มันจะพาไอ้ไปไปคว้าพักแน่นอนนะ
อืม
บ่แม่นว่าต้องให้รักษาการมารายงานคุณ เพิ่นเพิ่นถามบอกว่าเออเจ้า
ว่าว่ามันปัญหา
กรุบกรุบ
เจ้าขนุรายงานแล้ว
อืมแซ่บเลย
ไล่เลย
Kenny and you know me.
เอาปลาจากบาง
มาครับผมย่างหมูแล้วก็ไปเก็บผักเก็บนี่มาครับมีหยังผักหยังมาเลยแต่ว่าเชฟปองว่าให้น้องปองเขาให้ลองผักแพรวกันครับผม แต่หมูนี่แบบสุดยอดเลยครับย่างได้พอดี
ไม่เข็ดประวัติศาสตร์เดือนตุลา